ทุกวันนี้มีเรื่องที่ถกเถียงกันมากในหมู่ชาวพุทธก็คือ การตัดกรรม ทำได้จริงหรือไม่ ข้อความต่อไปนี้มาจากหนังสือมรดกธรรมสุขสงบด้วยศีล ของพระราชสังวรญาณหรือหลวงพ่อพุทธฐานิโยวัดป่าสารวันอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา หลวงพ่อพุธสอนว่าการตัดกรรมก็คือหยุดทำความชั่วความบาป การตัดเวรก็คือหยุดการพยาบาทอาฆาตจองเวรซึ่งกันและกัน คือไม่แก้แค้นซึ่งกันและกัน รู้จักคำว่าให้อภัยซึ่งกันและกัน ผู้ทำผิดก็ให้รู้จักคำว่าขอโทษ ผู้ถูกขอโทษก็ควรรู้จักคำว่าให้อภัยไม่เป็นไรหรอก อันนี้เป็นอุบายตัดกรรมตัดเวร พระพุทธเจ้าสอนไว้ว่า ใครทำกรรมใดไว้ ได้รับผลของกรรมนั้นแน่นอนหลีกเลี่ยงไม่ได้ ไปทำพิธีตัดกรรมก็เป็นการลบล้างคำสอนของพระพุทธเจ้า กรรมใดใครก่อลงไปแล้ว ใจเป็นผู้จงใจ คือเจตนาทำลงไป พอทำลงไปแล้ว กรรมอันเป็นบาป ภายหลังเรามานึกว่า เราไม่ต้องการผลของบาป มันก็หลีกเลี่ยงปฏิเสธไม่ได้ เพราะใจเป็นผู้สั่งให้กาย วาจาทำลงไป พูดลงไป ใจตัวนี้ต้องรับผิดชอบโดยความเป็นธรรมโดยหลักของธรรมชาติ เพราะฉะนั้นการที่เราไปทำพิธีตัดกรรมนี่หมายถึงตัดผลของบาป มันตัดไม่ได้ อย่าไปเข้าใจผิด ขอให้พุทธบริษัททั้งหลายจงปลูกฝังนิสัยให้เด็กของเราในข้อนี้เป็นเรื่องจำเป็นและสำคัญที่สุด ถ้าเด็กๆของเรานี่ไปเข้าใจว่าทำบาปทำกรรมแล้วไปทำพิธีล้างบาป ทำพิธีตัดกรรม แล้วมันหมดบาป ประเดี๋ยวเด็กๆมันไปทำบาปแล้วไปหาหลวงพ่อหลวงพี่ตัดบาปตัดกรรมให้มันก็ไม่เกิดความกลัวต่อบาป เพราะฉะนั้นอย่าไปเข้าใจผิดว่าทำกรรมอันเป็นบาปแล้วตัดกรรมให้มันหมดไป มันเป็นไปไม่ได้ แต่ตัดเวรนี่มีทาง เวรหมายถึงการผูกพยาบาท คอยแก้แค้นกันอยู่ตลอดเวลาเช่น เราฆ่าเขาตายบางทีก็นึกถึงบาปกรรมกลัวว่าเขาจะอาฆาตจองเวร เราทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้เขา ถ้าหากว่าเขาได้รับส่วนกุศลจากเรา เขาได้รับความสุข เขาเลื่อนฐานะจากภาวะที่ทุกข์ทรมานไปสู่ฐานะที่มีความสุข เขานึกถึงคุณงามความดี นึกถึงบุญคุณของเราเขาก็อโหสิกรรมให้เรา ไม่ตามล้างตามผลาญกันอีกต่อไป อันนี้ตัดเวรนี่ตัดได้ กราบนมัสการขอบพระคุณมรดกธรรมจากพระราชสังวรญาณหลวงพ่อพุทธฐานิโย วัดป่าสารวัน อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา